ตี้มาเจออะไรอันแรกเลย ยีราฟ
เสียงดังมากเลย
ไหน
ยีราฟชอบกินอะไร เอาแครอทไหมเอาแครอทไหมเอาแครอทให้ยีราฟไหม
แครอท ต้องไปซื้อนู่นไง
ปาร์ตี้ไปซื้อแครอทก่อนมาเรียไปนี่ให้แม่ พาไปซื้อแครอท
เอาไปตูนพี่ตูนไปซื้อหน่อย
ซื้อแครอท
มาแล้วแครอทมาแล้ว
ไปที่ร่มๆแล้ว
โอ้ย <laughs> พี่ตูนไม่กลัวเหรอ
เอาเร็วเร็วเร็ว
อาตีให้เลย
เร็ว
โอ้ยดูลิ้นมาดิดูลิ้นมาดิ
เอาเข้าไปใกล้เขาหน่อย
<laughs> อุ้ย
มาอีกมาอีกเร็วยีราฟ
ไปดูตัวต่อไปเร็ว ให้ตัวอื่นมั่งตัวนี้กินแล้ว อุ้ย ไปตัวต่อไป ไปดูตัวเล็กมั่งตีไป ตีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ว้าว ไปเลย <laughs> โอ้โหแย่งกันใหญ่เลยอะ เนี่ยตี้จับได้ด้วยนะเนี่ยจับได้ด้วย โหดูดิ ตอนนี้ปาร์ตี้มาเจอแกะ แกะร้องทักทายแล้ว แกะมันร้องไงตี้ <laughs> เด็กตกใจตกใจเสียงแกะ <laughs> อะไรตี้หัวเราะเหรอ ฮะ แกะมันร้องไงนะ อุ้ย โอ้ นี่มันตัวไหนร้องเนี่ยตัวนี้ร้อง ไอตัวนี้มันร้องเสียงดัง นี่ไง โอ้ ตี้ตรงนู้นมีกระต่ายมาดูกระต่ายไหมมาดูกระต่ายไหม ไปดูกระต่ายเร็ว เราเห็นแกะแล้ว เรา <laughs> ไปเราไปดูกระต่ายกันต่อเร็วเข้าไปเลย โอ้เข้าไปดูกระต่ายเร็ว โอ้กระต่ายน่ารักมากเลย เออ จับได้เราดูได้เราดูนะมาใกล้ๆลูก โอ้ โอ้กระต่ายมันแย่งแครอทกันเห็นไหมนั่นวิ่งไล่กันใหญ่เลยอ่ะ อืม โอ้ ไหน ฮะ กัดหนูไม่กัดหรอกกระต่ายเขาน่ารัก นี่ไงกระต่ายเขาน่ารักเห็นไหม นิ่มมากเลยตี้ ลองจับดูดินิ่มมากเลย นู่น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  น่ารักไหมนี่ไงตี้ดูดิ นี่ น่ารักมากเลย ดูซิตัวอะไรหลับอยู่ โอ้ย ไลเกอร์เหรอลูกผสมไง
เบาๆสุดยอด
ระหว่างสิงโตผสมกับ เสือเหรอเป็นไลเกอร์ เบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่น
ตื่นนะ
นี่เขาหลับอยู่ตัวใหญ่มาก
น่ารักปะ
โอ้ยนี่ไง
วิเสือ
สิงโต อนุเสือ
ว้าว
เสือโคร่ง
ว้าว
โหตัวใหญ่มากเลยอะ
มันสวัสดีอยู่หรือเปล่า มันเยอะจังเลย
หืม ดูเหรอไหน นู่นไง โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอะ ฮะ ไหน ไหนดูไหน โอ้โหนู่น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 เห็นไหม ดูดูดูมันกระโดดหาคนเลยนะ โอ้ยดูดิ
น้องดิน้องดิ
สิง สิงโตขาว
เห็นไหมมันจะมาคุบอ่ะ
โอ้
โอ้โอ้โอ้อุ้ยโทษโทษค่ะ
โอ้
เร็วไม่กลัวหรอเนี่ยมันไม่กลัวไอ้เจ้าเนี่ย
โอ้ ฮะ
มาเร็วเร็วเร็ว ไปลูกไปไปลูก
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่กรงนกยุง
น้องน้อง น้องปาร์ตี้
นกยุงตัวใหญ่มากเลย
ปาร์ตี้เราแม่มันจะมัน
ไหน
ฮิปโปฮิปโป
ใช่เหรอ ฮิปโปอยู่ข้างบนไปดูฮิปโปไปแล้ว
มีหมูเด้งไหม
ไปดูฮิปโปฮิปโป ฮิปโปอยู่ข้างบน
ใช่หมูเด้งไม่เห็นมันอ่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฮิปโป แต่สรุปว่าฮิปโปนู่น ไปดำน้ำอยู่นู่นนะครับนั่นน่ะ ฮิปโป เห็นตะหลังฮิปโป ไปเราไปที่อื่นต่อที่ไป
ทางนี้ค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ คาเลยนะ คาปิบาร่า ที่ตี้ต้องการจะเจอนะครับ นู่นอยู่นู่นไง
นี่ไงเห็นไหมคาปิบาร่า
โอ้
คาปิบาร่า
คาปิบาร่า
ใช่คาปิบาร่าป่ะ
ใช่ใช่
นี่ไง
ตอนนี้เรามาข้างใน คาปิบาร่าแล้วตี้จะไปให้อาหาร ตูนเลยพาน้องไปด้วยพาน้องไปด้วยดิ พาน้องไปด้วย ตัวไหนดีตัวไหนดี ตอนนี้นะฮะเกิด อาการแบบว่าคาปิบาร่าอิ่ม ไม่มีตัวไหนกินเลยใช่ไหมตี้ ไม่กินเลยเนาะ
มาแล้ว
อ๋อพี่ตูนไปถ่ายมาได้กิน ไปดูตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นอาจจะกิน มางี้มางี้มางี้ตี้ตามมา
ขอหน่อย
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ ตีป้อนเลย อ่ะป้อนเลย ป้อนใกล้ๆลูกอ่ะ เย้ ยิ้มหน่อย เย้ กินไหม นี่ไงกินแล้ว
ขอแค่ละหน่อย
อุ้ย
ขออันใหม่
รู้สึกว่าบางตัวเขาก็อิ่มแล้วนะ
อยากจับอ่ะ จับได้ไหม
ตัวนี้เขาตัวใหญ่อะ โอ้โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหถูกใจเลย กินเยอะๆ <laughs>
กี่เจอ
คาปิบาร่าบอกกินทั้งวัน
เฮ้ย
เขาอิ่มหรอเขาเคี้ยวอยู่อ่ะ เขาอิ่มแล้วมั้ง ไป เราไปให้อาหารสัตว์ตัวอื่นกันต่อดีกว่า
จ้า
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ กรงจระเข้
เฮ้ยดี
ดูจระเข้สิ นอนเต็มเลย ตัวใหญ่นะเนี่ยโอ้ตัวนี้นอนอ้าปาก โอ้
แครอทไม่
เก็บแครอทกันลูกจระเข้ไม่กินแครอท
เดี๋ยวเราไปให้มาลาย
อ่า มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ เรามาดูต่อ มาดูต่อเราจระเข้เยอะแยะเลย โอ้
เฮ้ย อุ้ย
จระเข้อ้าปากนู่นนู่นจระเข้เขากินอะไรอ่ะโอ้ยดูดิ นั่น นั่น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 โอ้โห อุ้ย
ดูดิ
จระเข้ลุมกินอาหารใหญ่เลยอ่ะ
ถ่าย
โอ้ย
ถ่ายเป็นคลิปมาให้แม่หน่อย อุ้ย
อุ้ย อืม ยืนได้ยืนได้ป้าดูอยู่ป่ะ โอ้ดูสิ
อุ้ย
มันกินกินซี่โครงไก่ นี่ก็ตัวใหญ่นะเนี่ย มีจระเข้ไปแล้ว ตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่มากเลยฉัน
ใหญ่มากเลยเนาะ นาตี้ชอบไหม
ชอบอุ้ย
ตี้ไม่กลัวเหรอ กลัวไหม
ถ้าที่ตกลงไปมันอ้าเพื่อ
มันไล่งับแน่นอน ไม่เหลือซาก ตอนนี้เราอยู่ที่ โซนอาราปาก้านะครับโอ้ดูดิน่ารักจังเลยอ่ะ เหมือนแกะเลยอ่ะ ให้เลยให้เลย พี่ตูนให้กับน้อง อ้าวให้เลย เย้ <laughs> น่ารักไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ พอยัง ไปให้ม้าลายต่อนะ ไป โอ้จะกินอีกเหรอ พอไปไปหาม้าลายต่อเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายอาราปาก้า <laughs> ตามตามตี้ตามตูนใหญ่เลย ไปม้าลายก่อนอ๋อ <laughs> แอบให้แอบให้ไป <laughs> ไปให้ม้าลายนะ อ่ะไป มาเรามาอยู่ที่ ศูนย์ช้าง เร็ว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  อ่ายืดเลย อ่ะยืดเลยยืดเลยค่ะ อ่านั่นแหละเก่งมาก <laughs> เย่อันนี้เลยอันนี้ชิ้นใหญ่เลย นี่เลย อู้ เห็นไหม <laughs> มีความกลัวนิดหน่อย อาตีให้เลย โอ้โห
ไปให้ดิ
หมดแล้ว
ให้เลยเหรอพี่ก็ให้
โอ้ดูลูกช้าง
เอ้ยตัวเล็กไม่ได้ตัวเล็กไม่ให้
ลูกช้างกินแต่นม
เขาบอกให้ตัวใหญ่
ลูกช้าง
เฮ้ย
โอ้มีแกะด้วย
ตัวเล็กไม่ให้ตัวเล็กไม่ให้
ไปให้อาหารช้างเรียบร้อยแล้วไปต่อไป มาภารกิจสุดท้ายม้าลายไปเลย
วาย
<laughs>
เอาดิเอาดิวาย
ม้าลายฟันสวยไหม
กินเลยกินเลยเอ้ย
ให้ดีๆดิให้ดีๆดิ
เอ้ย
เอามาเอามาเอาใหม่ แม่ก็กลัวลูกก็กลัว
เอาให้สิ ฟอน
เร็วๆคอมันคอมันจะหลุดแล้วนะ
ป้า
มามาให้เองก็ได้โอ้ยออกจะน่ารักเห็นไหมเนี่ย ให้ตูนให้อีกแล้ว อ่ะพี่ตูนให้
ขำตรงฟันมันนี่แหละ เอาป๊า
ปากมันเพเยอเพเยอเลยดูดิ
มือสกปรกลูกเดี๋ยวไปล้างมือ้
โอ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะตี้